คนชอบถามว่าพ่ออาการดีขึ้นยัง พ่อเป็นโรคอะไร อัปเดตอาการให้หน่อยค่ะ เจ็ดโรคทุกคน พ่อเป็นเจ็ดโรคนะ
ฮะ
พ่อคิดว่าที่พ่อเป็นโรคไตเนี่ยมาจากแม่ไหม
น่าจะมีส่วน
<laughs> พ่อตอนที่น็อกรอบก่อนอ่ะ ไม่ใช่รอบนี้นะ รอบก่อนอ่ะ คือกินยาเกิน
จะตายอย่างเดียว
เออ
อยากตายอย่างเดียวผูกคอ
ผูกคอ พ่อไปผูกคอมา
ลองผูกคอดู
ผูกคอแต่ไม่ตาย รอดมาได้
ถูกต้อง
อ่ะ อี พี นี้นะคะ พ่ออยู่กรุงเทพด้วย แล้วก็คนชอบถามว่าพ่ออาการดีขึ้นยัง พ่อเป็นโรคอะไร อัปเดตอาการให้หน่อยค่ะ คนเป็นห่วงเยอะ
เป็นหลายโรค
พ่อเป็นโรคอะไร อ่ะ โรคแรกที่พ่อเป็นตอนแรกเลย <laughs>
คือโรคแรกมันเป็น
กำลังจะบอกว่าอาการพ่อมันดี
เบาหวาน
โรคเบาหวานอ่ะ ใช่ เป็นโรคเบาหวาน แล้วล่าสุดไปหาหมอมา แล้วบอกพ่อเป็นยังไงบ้าง เบาหวานขึ้นเนี่ย ไอ้คอเลสเตอรอลเนี่ย
ว่า
ไอ้ไขมันก็ขึ้น เบาหวานขึ้นสูงเลย แต่ตัดภาพพ่อกินอะไรรู้ป่ะ มะม่วงสุกกับมะยมชิด แล้วถามบอกพ่อ แล้วเบาหวานขึ้นน่ะ พ่อกินอันนี้ทำไม ก็พ่อไม่มีอะไรกิน พ่อไม่มีอะไรกินอะ
พออยากให้เบาหวานมันขึ้นสาเหตุเพราะว่าเบาหวานมันลด
อยากให้ รถ
พอเบาหวานลดแล้วเนี่ยอาการมัน อาการมันแย่มาก
วูบ
แย่มากแย่มาก
คือตอนนั้นที่พ่อพ่อเข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ย ที่น็อกไปอ่ะ น้ำตาลเหลือยี่สิบ ตอนนี้พ่อฉันก็เลยกินของหวานเพื่ออยากให้น้ำตาลขึ้น อันตรายนะ จะบอกให้รู้ ไม่ใช่ไม่อันตรายนะคะใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลลดมากๆเนี่ยอันตรายมากกว่า
น็อกเบาหวาน น้ำตาลขึ้น
น้ำตาลขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกินให้น้ำตาลขึ้น
เราต้องกินให้น้ำตาลปกติ
พอดี อ่ะ เป็นเบาหวาน เป็นโรคไต ไตเป็นระยะสี่ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ไต ควบคุมอาหาร เริ่มแบบว่า เออเขาจะมีหมอโภชนาการเลย นักโภชนาการอะไรเงี้ย ก็จะบอกเราว่าต้องกินอะไรได้บ้างอะไรอย่างงี้ ทุกวันเนี้ยพ่อเป็นโปรตีนรั่วด้วยนะ ต้องกิน อ่า เนื้อสัตว์เนี่ยรวมทั้งวันอะแค่วันละสองขีด เอ่อ แล้วก็ให้เน้นไปทางวุ้นเส้น เห็ดหูหนู
เออ
อะไรอย่างงี้นะคะ ข้าวก็ต้องกินข้าวกล้อง อะไรอย่างเงี้ย กินข้าวให้น้อยนะ มีโรคเบาหวาน โรคไต โรคโปรตีนรั่ว โรค
ไบโพล่า
ไบโพลาร์ ความดันสูง
ความดันสูง
ไขมันในเส้นเลือด สะเก็ดเงิน เจ็ดโรคทุกคน พ่อเป็นเจ็ดโรคนะ
แต่ก็ดีนะ จิตใจดีมันไม่ใช่โรคโรคที่เจ็บปวดอะไรเลยสักอย่าง
อ่าดี
ที่เป็น
ตอนนี้รักษาที่โรงพยาบาลทุกวันเนี่ย
เลย โรงพยาบาลยุพราช
ศิริราช ศิริราชอ่าศิริราช
โรงพยาบาลศิริราชหนึ่ง
ปิยะ
หนึ่ง
อ่า
แล้วก็โรงพยาบาลไตรภูมิ
โรงพยาบาลไตรภูมิเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ใครที่เป็นโรคไตที่นี่ดีมากเพราะว่าโรงพยาบาลเฉพาะเลย
อ่า โรงพยาบาลไตรภูมิ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาไม่ไม่แพง
ประมาณรักษาภูมิ
ดีเพราะเขากึ่งมูลนิธิด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ จิตเวช แล้วก็สุภมิตรอีก
สุภมิตร
สี่โรงพยาบาล ทุกวันนี้คือวิ่งสี่ทิศ คนที่ถามว่าพ่ออัปเดตอาการพ่อเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ปกติใช้ชีวิตแบบปกติอะไรเงี้ย ก็จะมีแค่เรื่องไปที่หมอจะซีเรียสเรื่องการกิน เวลาอยู่บ้านอะกินอะไรบ้างอยู่บ้านอะ
แม่เขาไม่เคยทำกับข้าว แม่เขาก็ทำข้าวแม่เขาก็สบายอ่ะแม่ข้าวข้าวกับข้าวเค็มมากเค็มมาก กินมั่งข้าว
พ่อคิดว่าที่พ่อเป็นโรคไตเนี่ยมาจากแม่ไหม
น่าจะมีส่วน
<laughs>
แล้วพ่อเคยบอกแม่ไหมว่าว่าเรากินแล้ว
เออ
เคยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่จะเล่าให้ฟังน้าฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านน้าฉันโทรมาฉันบอกมีอะไรอุ้ยพ่อเองอะเอาต้มอะมาแจ้งนะ จะให้จับเมียให้ได้บอกทำไมอะเขาบอกว่าเมียเขาทำเค็มมากเขาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่รับแจ้งเขาก็เลยเอาต้มที่แม่ต้มอะเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านชิมมึงลองชิมนี่นะมันเค็มไหมแล้วน้าก็เลยชิมนะบอกโอ้ยเค็มจริงแล้วก็เลยไปถามแม่แม่บอกว่าถ้วยนั้นมันของกูไม่ใช่ของมันของมันกูไม่ได้ใส่น้ำตาเลยแล้วแม่พ่อถ้วยเขาไปทำไม
ตอนนั้นแหละถ้วยของพ่อละ
ถ้วยเขาเขาบอกค่ะ
ไม่ได้เรื่อง
คือเรื่องยาด้วยประเด็นนะทุกคนยาเนี่ยพ่อคนแก่อยู่บ้านเองอะแล้วพ่อยาพ่อตกยี่สิบเม็ดนะลองไปเอามาได้เลยเนี่ยยาพ่อเป็นถุงกระสอบนะเพราะเขาเป็นเจ็ดโรคแค่ไบโพล่าอย่างเดียวก็กินสามเม็ดแล้วอะเราก็เลยต้องจัดยาเราก็จะจัดเป็นแพ็คๆไว้เอ่อจะจะจัดเป็นแพ็คแพ็คแพ็คเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยจะจัดไว้ให้ก็เลยดีขึ้นทั้งเรื่องการกินด้วยตอนนี้ก็เลยต้องอยู่กรุงเทพเดี๋ยวปลืนค่อยกลับ
แม่เขาชอบจัดยา
อ่า
จัดถึงมั่งไม่ถึงมั่ง
เออ
เกินมั่งขาดมั่ง
เออพ่อตอนที่น็อกรอบก่อนอ่ะไม่ใช่รอบนี้นะรอบก่อนอ่ะคือกินยาเกิน กินยาไบโพล่ามันจะมียาที่แบบนอนหลับอ่ะที่ทำให้นอนอ่ะ ให้กินอยู่นั่นจนพ่อแบบซึมไปเลยอ่ะซึมแบบไม่ยอมกลับมาปกติอ่ะเพราะกินยาเกินขนาด
ตอนนั้นนอนไม่หลับเขาบอกข้ามียานอนหลับ
เออ
เออเอามาเม็ด
เออเม็ดหนึ่ง
แล้วกินเม็ดหนึ่ง
ยังไม่หลับ
กินเม็ดเดียวหลับเลยหลับไม่ตื่นเลย
<laughs> แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดอ่ะตอนนี้คอเลสเตอรอลก็ขึ้นแล้วนี่
ไขมันสูงหมอคหกรรมให้กินไขมันเยอะๆหมอโภชนามันจะได้ไม่ผอม
โภชนาหมอโภชนา อ่า
แต่แพทย์บอกว่า
ไขมันสูงแล้ว
ตอนนี้ไขมันสูงอย่าไปกินอย่าไปกินไขมัน
ลดไขมัน โรงพยาบาลเดียวกันอ่ะ
<laughs> โรงพยาบาลเดียวกัน
เออ
คนละโรคไง
ใช่แล้วตอนนี้มันก็เลยแบบเอ๊ะจะยังไงดีอ่ะก็ค่อยๆบอกด้วย
เนี่ยเขาบอกเอ๊ะ ระวังตัวยาก
<laughs> โปรตีนรั่วเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ามันเกิดจากการขาดสารอาหารพ่อฉันขาดสารอาหารนะ
ขาดอาหาร
เกิดจากอะไร
กินแต่ผัก
กินแต่ผักข้าวก็ไม่กินหมูก็ไม่กินกูนึกว่าจะบวช <laughs> แล้วมีโรคอะไรอีกอะสะเก็ดเงินดีขึ้นมาไหมสะเก็ดเงินอะ
สะเก็ดมันก็ดี
สะเก็ดเงินดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนนี่จะเป็นรอยเยอะมากเลยทุกคนแต่ตอนนี้รอยมันลดลงเพราะว่าพ่อใช้สครับแล้วรอยหายรอยมันดีขึ้นสครับจ้านะคะ
ครับ
J Cloud นะคะใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ at jcloud at j c r o w n นะคะช่วยลดผื่นลดพวกรอยแผลเป็นลายตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สิวพวกอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้ามียายคนนึงนะคะหลานก็ชื่อน้องเจนจิลานะคะขอบคุณด้วยนะคะมาคอมเมนต์อยู่ว่าเอ่อยายเนี่ยเป็นผดผื่นตามตัวแล้วตอนนี้ใช้สครับกับโลชั่นของพี่จ๊ะเนี่ยเมื่อก่อนน่ะกินยาลดผดผื่นเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแล้วแต่ดีขึ้นมากๆเลยใช้สครับกับโลชั่นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณด้วยนะคะเพราะเมื่อเช้าเขามาซื้อสิบสองขวดโลชั่นอ่ะ
ครับ อืมอืม ครับ ใช้ได้
โหลหนึ่งแต่สครับจ้านะคะไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะคะ
นั่นน่ะ ครับแพ้แพ้
ก็ปลอดภัยเนาะแต่ถ้าใครที่แบบว่าแพ้เกลือเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสครับเกลือเวลาฉันแบบไลฟ์สดอ่ะคนจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะวันนี้เจอพ่อพี่จ๊ะด้วยที่ไหนคะสิงห์บุรีค่ะวันนี้เจอพ่อพี่จ๊ะด้วยค่ะรถเบนซ์ไงรถเบนซ์ก็สีทองที่ไหนคะสุพรรณค่ะพ่อกูขับทุกจังหวัดค่ะกูรู้ว่าพ่อกูไปคอนเสิร์ตขับมาเฉยๆแล้ววันนั้นเออทำไมวันนั้นไปซื้อทองอ่ะร้อยบาทอ่ะ
คุณเรียกให้เหลือเหลือเหลือ
เออ
เงินสี่ล้านกว่าบาท
เออ
สี่ล้านบาทที่ฝากอยู่ในธนาคารนะพ่อก็เลยเวรกรรมมันจะมาก
เออ เออเป็นกับอะไรกัน
เอาแต่ของเขาอย่างเดียวอ่ะ
เออ
อย่างลูกลูกเขาเนี่ยมีเงินให้เรา
เออ
เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนสิ้นปีก็ให้เป็นล้าน
เออ
เราเก็บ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 สะสมซื้อทองไว้สองร้อยบาทสร้อยคอ ร้อยบาทไว้ให้ลูกเขยคนใหญ่ เงินนะพ่อจะให้เขาเขาไม่เอา
อืม
ให้เงินเป็นเงินเนี่ยเขาไม่เอาพ่อก็รู้สึกอะไรเอาไปซื้อทองให้ดีกว่าเออให้
แต่แม่เอา แล้วไม่ให้แม่
ให้แม่แม่เอา
เออแล้วไม่ให้อ่ะ
แม่เอาพ่อขอคืนมาสี่ล้าน
เขาให้
ให้เขาเจ็ดแสน
ทุกคน เราจะบอกทุกคนว่าคือเงินก้อนเนี้ยพ่อฉันยกให้แม่ไปแล้วนะสี่ล้านเจ็ดแต่พออาการดีขึ้นตอนนั้นอาการเขาไบโพล่าขั้วลบเนาะเขาจะซึมซึมแล้วเขาอยากจะฆ่าตัวตายเขาก็เลยยกเงินให้เมียเขาไปแล้วสี่สี่ล้านเจ็ดพออาการมาปกติ <laughs> วันนั้นด้วยตอนที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็ซ้อมซ้อมว่าเขาจะไปทวงเงินเมียเขายังไงดีเขาก็ซ้อมชี้ใหญ่เลยเงินกูมาเอามาและกลับไปบ้านอ่ะสรุปแม่ให้
ให้
พ่อไปพูดว่าไงเขาถึงได้ให้อ่ะ
พูดว่า
อืม
เงินเนี่ยนะมันเป็นเงินของลูก เราค่ะขอให้ข้ามา เอาไปทองมาคืนให้เขา มาเป็นกองคลังคลังทอง
แล้วเขาให้พ่อเลยเหรอพอพ่ออธิบายอ่ะ
ทองไม่มาก ไม่อยากให้ไม่อยากให้
แล้วพ่อทำไง
ถ้าหากว่าเป็นเงินของ
จะพูดต่อ
เราเองนะเราก็ให้ได้ให้เมียได้แต่ถ้าหากเป็นเงินของเขาเนี่ยเขาให้พ่อมาเขาก็ให้แกด้วยแล้วอ่ะ
เออ
แล้วแกไปไหนหมดเรา
เออ
พอเก็บเงินได้มากแล้วพอเราไม่สบายอ่ะเป็นไบโพล่าน่ะเราเราจะตายอย่างเดียว
เออ
อยากตายอย่างเดียวผูกคอ
ผูกคอพ่อไปผูกคอมา
ลองผูกคอดู
ผูกคอแต่ไม่ตายรอดมาได้
ผูกเพราะนั่นหย่อนลงมามันเจ็บ มันเจ็บ เราก็เลยไม่ผูก
อย่าไปผูกเจ็บเจ็บ
ไม่ผูกคอตายถ้าผูกคอตายแล้วเสียดายทรัพย์สินทั้งหมดเลย
สรุปรวมๆเลยอาการทุกอย่างปกติแล้วบอกแฟนคลับก็จะได้หายห่วงไบโพล่าดีดีขึ้นยังเนี่ย
มันไม่ มันไม่ปกติหรอก
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โรคอะไรนี่นะเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันอยากจะเป็นอะไรมันก็เป็น
สรุปว่าพ่อพ่อไม่ได้เป็นไรแล้วนะคะทุกคนก็ไม่ใช่เราก็เป็นปกติแหละเป็นโรคที่แบบว่าต้องต้องกินยาแล้วก็รักษากันไปเรื่อยๆ
ดูแล
อะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่เจ็บปวดไม่มีแล้วไม่มีการเจ็บปวดทุกเวทนาอะไรเลย
อืม อ่า
ชีวิต
ขอบคุณคนที่เขาเป็นห่วงกันทุกคนเริ่มเลย
สาธุ ทุกคนนะเกิดมามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายพิไรลำพันธ์การตายเนี่ย
แปดอย่างกับคุณหมอเลย
มันเป็นของธรรมดาขอให้ทุกคนนะดูแลตัวดีๆรักษาตัวดีๆโรคที่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือโรคเบาหวาน
เพราะโรคเบาหวานเนี่ยมันจะนำมาเป็นโรคอีกหลายหลายโรคเลยถ้ารักษานานๆนะนะโรคเบาหวานนะโรคเบาหวานมันจะมาคู่กับโรคไต
แล้วขอบคุณเขายังเนี่ย
แล้ว ขอให้คนที่เป็นน่ะอย่าไปรักษาตามสเปสตา
อ่าไปถูกจุดอ่า
แล้วก็ขอบคุณคนที่เป็นห่วงทุกๆคน
อ่า
ผมก็เป็นห่วงทุกๆคนที่ที่เป็นมากกว่าผมก็มี
เออ
เป็นมากเลยโถน่าสงสารน่าสงสารเราเลย
สุดท้ายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าเป็นห่วงพ่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราเราก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพนะคะสำคัญมากๆนะคะแล้วก็มีความสุขให้มากๆว่าชีวิตคนเรามันสั้นเนาะอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะสุดท้ายแล้วสุขภาพจิตสำคัญนะคะถ้าสมมติว่าเราเครียดมากๆเนี่ยมันจะนำพาโรคด้วยกินอิ่มนอนหลับนะคะมีความสุขมากๆแค่นั้นพอแล้วเอออย่าไปแข่งขันอะไรมากๆเนาะบางทีแบบว่าสังคมทุกวันเนี้ยบางทีเราไปยึดติดกับวัตถุนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเออเขามีอันนี้เราต้องมีด้วยถ้าสมมุติเรายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องมีก็ได้นะคะค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันจะได้ไม่ต้องเครียดมากนะคะ
อืม สำคัญมาก อืม ไม่ต้องมีก็ได้ เยอะแยะ
อ่ะวันนี้
ที่บ้านนะมีรถมีรถสี่คันไปดูว่าฝุ่นเกาะเต็มเนี่ยแค่นั้นเลยไปเห็นรถหน้าสงสารรถมาก
สงสารเลยก็ สงสารเมียไหมสงสารเมียไหม
ไม่สงสารที่ไม่เกียจ
สงสารทุกคนสงสารคนที่ไปโรงพยาบาลสงสารรถแต่ไม่สงสารเมียนะคะอ่ะวันนี้ถ้าให้ฝากคำขวัญหนึ่งคำเออคติประจำใจที่เกี่ยวกับเมีย
เมียคือศัตรูมาคู่ชีวิตคำว่าเมียเนี่ยถ้าเลิกจากเราไปแล้วเขาก็ไปมีผัวใหม่
เออเดี๋ยวหนูจะให้แม่ดูเทปนี้แล้วจะให้แม่พูดถึงพ่อด้วยพ่อรู้ไหมว่าแม่พูดถึงพ่อว่าถ้าพ่อตายไปอ่ะจะไม่มีคำกล่าวประวัติพ่อเขาบอกแล้วว่าประวัติดีกูยังหาไม่เจอเขาบอกอย่างเงี้ย
นั่นแล้วแต่คนจะคิดเนาะ
แล้วแต่คนนึก อดีตอดีตพ่อตอนที่ความรักกับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยไว้แล้วของพ่อนะคะเดี๋ยวไปดูมุมแม่อีกมุมหนึ่งเดี๋ยววันที่ปลืนเนี่ยไปส่งแม่เดี๋ยวให้แม่เล่าแล้วก็มาดูกันว่าของพ่อของแม่เหมือนกันไหมวันนี้ประมาณนี้ฝากทุกคนแชร์คลิปนี้ด้วยพ่อบอก
เอาละคนก็มีลูกมีเมียเหมือนกันนะ
เมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กเป็นลูกและต่อมานี้เราก็เป็นพ่อคนแม่คนแล้ว
มีมีลูก
รู้ยังพ่อของเราเออ
แต่ผมเป็นลูกเป็นพ่อตาที่
แชร์ยัง
บอกลูกเขยบอกว่า มึงอ่ะจะชู้ได้
เออ
มีเมียได้มึงมีคนก็ได้เรื่องมึง
เพราะอะไร
แต่
เพราะเราก็มี
แต่ว่า
ได้ไหม
มึงต้องกลับมาอยู่บ้าน
เออ
มึงไม่ใช่ว่ามีเมียแล้วมึงทิ้งเมียมึงไป
ไอ้บูมจำแล้วเนี่ย
แล้วมึงไปอยู่กับเขามึงทิ้งลูกกูให้ลูกกูลำบากมึงก็อยู่ไม่ได้กูจะบอกกับมึงไว้
มันตั้งแต่ ได้
มึงจะอยู่อยู่ไม่ได้ถ้ากูยังอยู่มีชีวิตอยู่ถ้าลูกกูน้ำตาไหลร้องไห้มาหากูเมื่อไหร่มึงก็อยู่ไม่ได้
อ่าวันนี้นะคะฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเอ่ออยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวทำคลิปกลับบ้านเดี๋ยวทำคลิปอ่าทำกับข้าวกับแม่มาฝากนะคะวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ